ชนนะครับ คนพิษณุโลกพลังมวลชนทุกภาคส่วนชมรมทำความดีเพื่อแผ่นดิน
จังหวัดพิษณุโลกประชาชนที่อยู่ในบริเวณชายแดน ได้รับผลกระทบ ได้พยายามช่วยเหลือยารักษาโรค เวชภัณฑ์ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ซึ่งได้รับความเดือดร้อน เอกดร.สิริ ทิวพันธ์ ปกรณ์ ประธานศูนย์ประสานงานบาลนครพิษณุโลกในจังหวัดพิษณุโลก ยี่สิบสภาเกษตรสิบห้า
จากด้วยสามต่อเนื่องนะฮะ จากกำแพงเพชร
ของทั้งหมดนี้ที่ปฏิบัติงานอยู่ชายแดน
ลำดับต่อไป
ในนามของทหารทุกนาย ผมรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่าน กำลังใจที่ทุกท่านได้มอบให้ในวันนี้ รถพระพี่นางสุพรรณกัลยา ตลอดจนพระบารมีอันแผ่ไพศาล แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โลกนะครับกับความ ร่วมมือในการสนับสนุน ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ ต่อไปครับสำนักงานปปสภาคหกนะครับเสนอให้กับทาง พื้นที่กอง
ค่ะ ค่ะบันทึกเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะขอขอบพระคุณค่ะค่ะ
ลำดับ
นะคะพร้อมค่ะบันทึกภาพค่ะ
ครับนี่คือเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และชายแดนไทยกัมพูชาครับ
ค่ะบันทึกเรียบร้อย พร้อมนะคะบันทึกภาพค่ะ ขอบคุณค่ะบันทึกเรียบค่ะบันทึกภาพค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับกลุ่มประชา
ค่ะพร้อมนะคะขออนุญาตบันทึกภาพ บันทึกเรียบร้อยค่ะ พร้อมนะคะขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ ขอบพระคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ ภาพค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญชาวจังหวัดนครสวรรค์
พูดนะคะพร้อมนะคะ ค่ะขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ
ในส่วนร่วมในการที่จะมามอบให้ครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ เรียบร้อยค่ะขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณค่ะ พร้อมนะคะ พร้อม เรียบร้อยค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญโรงแรมเรือนแพครับ
พร้อมนะคะ ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บันทึกเรียบร้อยค่ะ
ลำดับต่อไป
ค่ะ ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ เรียบร้อยเรียนเชิญค่ะพี่เล็ก
เจ็ดครับ นะครับ
ค่ะ บันทึกเรียบร้อยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ทุกคนยิ้มและมองกล้องนะครับวันนี้มีสื่อมวลชนมาบันทึกภาพรวมถึงพี่น้องชาวพิษณุโลกและใกล้เคียงนะครับที่มอบให้กับกองทัพภาคที่สาม นำไปแจกจ่ายให้กับ ในนามของกองทัพภาคที่สามต้องขอขอบคุณทางจังหวัดพิษณุโลกหน่วยงานภาครัฐ